สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับพาทุกท่านมาที่อำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มาพบกับนาลุงมี นานอกเขตชลประทานระบบน้ำวนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ระยะ หลังปักดำนะครับ เราก็มีการปล่อยเป็ดนะครับ ช่วงนี้ก็เลี้ยงน้ำไว้คุมหญ้าก่อนนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของวันนี้นะครับ ที่จะพาทุกท่านมาชมก็คือ การปล่อย น้ำหมักนะครับ พร้อมกับการหมุนเวียนระบบน้ำนะครับ อันนี้ก็คือถังน้ำหมักนะครับ อันนี้ที่ใส่ไปก็จะเป็นน้ำหมักหอยเชอรี่ แล้วก็ น้ำหมักตะไคร้หอมนะครับ ที่ปลูกไว้ริมคันนานะครับ ตอนที่เราหมุนเวียนน้ำลงแปลงนาก็จะปล่อย ไปกับน้ำเลยนะครับ ไม่ต้องไปฉีดพ่น ก็จะลดข้อจำกัดในเรื่องของแรงงานด้วยนะครับ เราสามารถควบคุมวาล์วน้ำได้นะครับ จะเอาแบบว่า เร็วๆหรือว่าบางๆได้นะครับ ดูนะครับ หรือว่าจะปิดก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่สูตรนะครับ ว่าเราจะ ปรับปรุงบำรุง สูตรไหนนะครับ ก็ปล่อยไปเลยนะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับ ดูแล้วก็ไปต่อยอดที่นาของแต่ละท่านเองนะครับ ที่นี่นา ลุงมีนานอกเขตชลประทานระบบน้ำวนนะครับ